เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะหวาน
อันนี้นะคะพี่บอยเป็นตัวตรวจแร่ธาตุค่ะ ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยในแบรนด์ไอคอนเนี่ยนะคะจะมีสองแบบค่ะ คือ อันนี้นะคะถ้าเป็นกล่องสีน้ำตาลเนี่ยจะวัดในพื้นที่ความเค็มต่ำค่ะ ก็คือต่ำกว่า ห้า พี พี ที นะคะ ศูนย์ถึงห้า นั่นเองค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีม่วง จะมีการตรวจที่ ห้า พี พี ที ขึ้นไปค่ะ อันนี้นะคะวันนี้หวานอยู่ในพื้นที่ความเค็มต่ำค่ะ เราก็จะมาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะพี่บอย อันดับแรกนะคะก็จะมีหลอดหลอดแน่นอน ก็จะเป็นหลอด ห้ามิลลิลิตร กับ สองจุดห้า นะคะในหนึ่งหลอด ปริมาณปึ๊บ แล้วก็จะมีชุดน้ำยาทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ จะเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไตเตตนะคะ เอาไว้ไตเตตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตรวจแคลเซียมกันก่อนดีกว่าค่ะ แคลเซียมนะคะ ก็จะใช้ชุดน้ำยาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารักมากๆเลยปึ๊บ เราก็จะมาหยดนะคะ ซึ่งเราจะเติมน้ำเข้าไปในหลอดทดลองเนี่ย ห้ามิลลิลิตร ค่ะ อันนี้คือตรวจแคลเซียมนะคะทุกคน เราก็จะหยดลงไปเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครกลัวลืมดูด้านข้างได้นะคะ ก็จะหยดลงไปสองหยดค่ะ ตัวที่หนึ่งหยดก่อนเลย หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวที่สองนะคะ หยดต่อไม่รอแล้วนะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ ปึ๊บ ก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ชมพูม่วงๆหน่อยๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไตเตตค่ะ ไตเตต ทีนี้เวลาเราไตเตตเนี่ยทุกคนเราต้องนับหยดด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาหยดเนี่ยจำนวนหยดที่เราไตเตตได้มาคูณ ยี่สิบ ค่ะ ซึ่งก็จะได้ค่าแคลเซียมออกมา เดี๋ยวหวานจะหยดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หยดที่สามจะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นสีออกน้ำเงินหน่อยๆนะคะ สามหยดค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ พอเราหยดได้แล้วเนี่ย เราก็เอามาคูณ ยี่สิบ ค่ะ อย่างนี้ก็จะได้ หกสิบ นั่นเองนะคะ หกสิบ มิลลิกรัม แมกนีเซียม per ลิตรนะคะทุกคน อันนี้เป็นหน่วย ต่อไปหวานจะมาทำแมกนีเซียมให้ดูนะคะ แมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยจะไม่เหมือนแคลเซียมนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นผงค่ะ ก็จะดูได้ เขาบอกว่า หนึ่ง ช้อนปาดนั่นเองนะคะ น้ำในหลอดทดลองก็ สองจุดห้า เท่านั้นนะคะทุกคน ใช้น้อยมาก เพราะฉะนั้นต้องตวงดีๆนะคะ กัน กันผิดพลาด แล้วก็ปาดปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ จะเห็นออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ บราวบราว นี้เราก็จะไตเตรทด้วยตัว T เหมือนเดิมค่ะ ที่ให้มาในกล่องนะคะ อุ้ยหวานลืมบอกไปว่าในกล่องเนี้ยให้ตัว T มาสองตัวนะคะทุกคน ซึ่งเอาจริงมันคุ้มมาก คุ้มกว่าหลายๆ หลายๆตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหยดเนี่ยจะเริ่มเป็นสีเขียวหน่อยนะคะ เราต้องหยดอีกสักหยดหนึ่งปึ๊บ นี่เขียวเลยค่ะ แปดหยดนะคะ ซึ่งเราจะเอาจำนวนหยดที่ได้เนี่ย มาคูณสอง ก็คือ แปด สอง สิบหก แล้วก็เอา สิบหก เนี่ยค่ะ ไปลบกับจำนวนที่เราไตเตะตัวนี้ สาม หยด ก็จะเหลือ สิบสาม สิบสาม นะคะ สิบสาม เนี่ย เราก็จะเอา สิบสาม ไปคูณกับ สิบสองจุดหนึ่งห้า ค่ะ เราก็จะได้ค่าแมกนีเซียมออกมาอย่างละเอียดเลยนะคะ ในน้ำจืด ลองดูค่ะ